ดำดง
เจอ
พิจารณาทีสิลูกว่าบุรุษผู้นี้ใช่มัสวินคนรักที่หนูตามหาหรือเปล่า
ได้ ได้ เอานิ้วใช่แล้วเนี่ยนิ้ว
เอาละ
มาไล่มา
ปึ๊บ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 กินใช่กินใช่กินดีกินถูก
จำกลิ่น
เนี่ยมันปึ๊บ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 ไงคอเนี่ยมิ
คนเลือกอะไรอยู่เนี่ย
ไง
เนี่ย คอขาวๆใช่ใช่
มีเหตุผล
สร้อยเป็นไงสร้อยเป็นไงสร้อย
สร้อยดูสร้อยก่อน
สร้อยไหมใช่ไหม
แวนคลิปแวนคลิป
อุ้ยอุ้ย
สีแดงใช่ถูก เฮ้ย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  ฮะนี่มันมาวิน
นี่ตกใจแล้วเหรอเนี่ย
มาวิน บีบ้าบีบ้าน้องเจ้าช่วยไหม น้องเจ้าช่วยไหม กายคือนาทั้งเหมือนหักมาหนูเจ้าขี้กายหนูหันมาปุ๊บ
พูดอะไรเนี่ย ไปดูอะไรมา
เพลงไก่เขื่อนไง
ไก่เขื่อนอะไรไม่เคยได้ยิน
ลูกไม่รู้จักหรอก
ไก่เขื่อนไง
ไก่เขื่อนอะไรไม่เคยได้ยิน
ไม่รู้จัก
เขาเคยร้องกล่อมกู
ร้องว่าไง
กายคือนาทั้งเหือหำบ้านหลุดเจ้าขี้ข้าหนูหันแม่ปุ๊บ
เพลงหาอะไรวะ มีปุ๊กมีปุ๊กด้วย
เพลงอะไรเนี่ย
เพลงไก่เขื่อนไงเฮ้อ